พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการพระเครื่องเมืองสยามนะครับเรายังคงอยู่กันที่ร้านไตรรัตน์333นะครับโดยคุณกบครับช่วงนี้นะครับพี่
ครับ
กบจะมาแนะนำคุณผู้ชมถึงวิธีการดูที่พูดไว้ช่วงที่แล้วนะฮะไอหัวธนูอะไรนี้เขาดูกันยังไง
ใช่คร่าวๆ
แล้วก็จะลงรายละเอียดเยอะกว่านั้นอีก
ใช่ใช่ ได้
นะฮะเริ่มที่วันนี้มีพระที่จัดมามีรุ่นไหนยังไงฮะ
ก็คือมีข้างบนนี่ก็จะเป็นบล็อกแรกพิมพ์เล็ก
ครับผมเป็นขุนแผน
คุณแผนหมดผมร้านผมจะเน้นผงพายกุมาร
ครับผมบล็อกที่1
บล็อกหนึ่งบล็อกสองแล้วก็ลองพิมพ์แต่ลองพิมพ์ผมขายหมดแล้ว
ครับ นะฮะวันนี้คือมีบล็อกหนึ่งมาให้ดูซึ่งคุณผู้ชมหาดูยากนะปัจจุบันนี้ค่านิยมสักเท่าไหร่หลักแล้ว
นะ บล็อกแรก ใช่ครับ ก็ขั้นต่ำก็ต้องมี300,000ขึ้นจนถึง5 ล้าน
แล้วแต่ความสวยงาม
ใช่แล้วแต่เนื้ออะไรสีอะไร
ว่ากันไป ครับผมนะฮะและบล็อก2นะฮะ
บล็อกสองก็ตั้งแต่แสนขึ้นไปจนถึงล้านเหมือนกัน
ครับผมแล้วแต่ความสวยงามสีอะไรยังไง
แล้วแต่ความสวยงามใช่ใช่
นะครับเราเริ่มมาที่บล็อก2ก่อน
ใช่ครับ
นะคือเริ่มจากความนิยมน้อยไปหามาก
ใช่
พี่กบก่อนจะไปดูกันเนี่ยพี่กบให้ความรู้คุณผู้ชมนิดนึงว่าบล็อก2มันเกิดขึ้นตอนไหนยังไงมันสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรยังไงตอนนั้น
ตามประวัติเนี่ย
ครับผม
เขาบอกกันว่าเนี่ยเนี้ยขุนแผนบล็อกสองเนี่ยจะสร้างก่อนบล็อกนิยม
นะอ่ะ อ๋อ
แต่ว่าตาม
คือพอบล็อก1เสร็จแล้วมา2
ใช่แล้วมาสองคือไอ้ตรงเนี้ยเราไม่ใช่ลูกศิษย์ที่อยู่ในวัดจริงๆ
ครับ ครับ
เราก็รู้แต่ว่าสิ่งที่เขาบอกกล่าวกันมาว่าเนี่ยเขาสร้างบล็อกสองก่อนแล้วก็มาแก้แม่พิมพ์จนมาเป็นบล็อกนิยม
อืม ครับ อืม ครับ
อย่างเงี้ยเราก็ฟังแบบนั้นแต่ว่าอีกสายหนึ่ง
ครับ
ก็จะบอกว่ามีแต่บล็อกนิยมซึ่งอีกสายหนึ่งอาจจะไปเช่าที่วัด
ครับ อืม
แล้วก็ไปเช่ามาก็องค์ละ20 บาท10 บาทเนี่ยก็ได้แต่บล็อกแรกมา
อืม ครับ
แต่ผมว่าบล็อกสองมันน่าจะสร้างแล้ว หลวงปู่ท่านแจกอย่างเดียว
ครับเสริมขึ้นมา
ใช่แล้ว
แล้วก็แจกอย่างเดียวนะตอนนั้น
แจกอย่างเดียวแล้วก็พอมันไม่สวยพอมันไม่สวยก็มาเป็นบล็อกนิยมซึ่งบล็อกนิยมจะสวยกว่าบล็อกแรกมาก
อ๋อ ครับหรืออาจจะเกิดว่าพอสร้างขึ้นมาแล้วไม่สวยท่านเลยตัดสินใจแจกไหมเป็นไปได้ไหม
มาก เป็นไปได้อาจจะแจกถึงใจแจกก็คือแจกลูกศิษย์ใกล้ๆใกล้ๆก็แจกแจกแจกไป
ครับผม อืม ครับผม
แล้วก็พอแก้ไขแม่พิมพ์จนสวยแล้วก็ทำเป็นบล็อกแรกออกมาที่บล็อกแรกนี้ก็มีการจำหน่ายที่วัดละ
อ่า ครับ อืม
มีการจำหน่ายที่วัดแล้วซึ่งตอนนั้นก็10
อืม
บาทเอง10 บาท20
ครับ
บาท
บล็อก2ที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะฮะ
ครับผมว่าหลักพัน
จำนวนการสร้างสักเท่าไหร่พี่หลักอะไร หลักพันพันไปปลายไหม
แต่ ก็มีหลายพันอ่ะ
อ๋อพันแบบ
เพราะว่าตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมยังไม่ซื้อพระซ้ำเลย
ครับอ๋อก็แปลว่าเยอะอยู่พอสมควร
ผม เยอะอยู่ว่ายังไม่ซื้อพระซ้ำจากที่ใครๆที่ทำหนังสือที่เห็นพระในแคตตาล็อกเฮ้ยมันยังไม่ซื้อซ้ำเลยวะ
อ๋อครับผมแปลว่ามันต้องมีจำนวนเยอะอยู่พอสมควร
ซึ่ง ต้องมาเป็นพันเป็นพันองค์
คือพันไปอาจจะ7,000 8,000เลยก็ว่ากันไป
ใช่ใช่ไปเป็นพันครับ
นะครับวิธีการดูพี่
วิธีการดูอย่างที่ผมบอกว่าด้านหลังอย่างหันด้านหลังเนี่ยอย่างด้านหลังเนี่ย
ครับผม
ที่เห็นไหมเห็นว่าที่เป็นเหมือนหัวธนู
นี่นะฮะ ครับผม
มันเป็นห้าเหลี่ยมเป็นหัวธนูซึ่งจะมีความคมของสันพระเนี่ยจะครบหมดเลย
ครับ ครับให้คุณผู้ชมดู
แต่ถ้าพระปลอมๆเนี่ยมันจะลู่
มันจะนึกออกพี่
มันจะรู้ๆแล้วสันที่มันพิมพ์เนี่ยมันจะถอดยางพอถอดยางปุ๊บมันจะหนา
ครับผม
ความคมของขอบตรงเนี้ยมันจะหนา
ครับ
มันจะหนาและอักขระเนี่ยมันจะตื้น
ครับ
ถึงคมยังไงมันก็จะตื้น
เพราะมันถูกถอดออก
ชัดแต่ใช่มันจะไม่ชัดทุกจุดไง
ครับ
ใช่ไหมเหมือนเราเขียนหนังสือเนี่ยเวลาเขียนไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันเท่ากันหมดเลย
น้ำหนักมือมันครับผม
แต่เวลาทำเนี่ยมันถอดยางเดี๋ยวตัวหัวโตบ้างเดี๋ยวเส้นมันยุบไปบ้างเดี๋ยวเส้นมันขึ้นบ้างนั่นแหละนั่นแหละลักษณะอันนั้นเป็นรายละเอียด
ครับ ครับ
ซึ่งมันปลีกย่อยในการดูพระว่าเก๊ดีเก๊ไม่ดี
ประกอบ ครับอันนี้ก็คือดูหัวธนูเนี่ยก็คือดูพิมพ์ทรงก่อน
ดูพิมพ์ทรงก่อน
แต่คุณผู้ชมสังเกตนะอันนี้นะที่ผมเห็นเลยนะพี่กบดูขอบตรงเนี้ย
ใช่
คือคุณผู้ชมจะเห็นเป็นเนื้อเกินมานิดๆด้วยนั่นแหละนั่นแหละ
มันคมมาก นิด มันจะเล็กๆๆๆนี่นิดเดียว
ครับผมเป็นเส้นนูนขึ้นมานิดนึงแต่ถ้าเกิดเป็นของเลียนแบบ
มัน
มันจะบนไปเลยใช่ไหม
มันจะมนไม่มนก็หนา
ครับผม
หนาขึ้นมาแล้วก็พอหนาขึ้นมาปุ๊บความคมของห้าเหลี่ยมมันจะไม่มี
ครับ ครับเนี่ยคุณผู้ชมมองเห็นไหมเนี่ยนะจะเห็นเลยนะเป็นเนื้อเกินขึ้นมานิดๆครับ
ใช่ใช่ ใช่แต่ความคมของห้าเหลี่ยมมันจะไม่มี
เหมือนตอนเขากดแล้วเขาหยิบขึ้นมาเนี่ยแล้วเขาตัดแต่งอะไรก็ตามมาอาจจะเหลือเป็นแบบ
แต่ นิดเดียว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 ซึ่ง
นิดเดียวนะ ยกขึ้นมานิดๆบาง
ใช่นิดนิดบางๆนี่คือขอบแม่พิมพ์เลยที่โดยธรรมชาติของมันจะต้องเป็นแบบนี้
ๆครับลำดับต่อไปในการพิจารณาพี่หลังจากดูพิมพ์ทรงสมมติดูเป็นทรงหัวธนูใช่แล้วจบดูอะไรต่อ
ได้แล้ว ใช่ละ เอาดูอักษร
ครับผม
ตัวอักษรที่เขียนอยู่ข้างบนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
ครับความคมชัด
มันจะต้องคมชัด แล้วก็ตัวหนังสือของมันเนี่ยจะใกล้จะเกือบเฉียดแม่พิมพ์เลย
ครับอ๋อจะติดอยู่กับขอบ
ตัวสระอี จะใกล้ใกล้ขอบเลย
ครับ
ไอ้ของปลอมที่เห็นมันมากส่วนมากจะตื้นตื้นมาบางทีก็ตัวใหญ่บางทีก็ห่างออกจากตรงเนี้ย
ฮะ ครับผมครับครับ
แล้วก็ยันมันก็จะหนาบางทียันมันก็จะเบี้ยว
ครับผม
เส้นยันเนี่ยเวลามันชัดมันจะตึงทั้งเส้นเลย
ครับ ครับ
แต่ว่าบางคนก็ใช้วิธีไปไถให้มัน ไถแล้วก็จะดูเห็นว่าพระไถไม่ไถ
ครับ มาที่ด้านหน้าบ้างครับพี่
ใช่ด้านหน้าเนี่ยสังเกตว่า ความคมของพระเนี่ยมันจะชัดหมดเลย
ครับ
อย่างบัวข้างบนอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆเล็กๆฮะแล้วตัวลูกตาจมูกและเส้นสังคติเนี่ยจะคมหมด
ครับ คม เห็นนะ
เห็นหมด
คือบางทีคุณผู้ชมมองดูจะคิดว่าพระไม่มีหน้าไม่มีตาแต่จริงๆแล้วมีเนี่ยคุณผู้ชมมอง
ไม่ใช่มีลูกจมูกมีลูกตามีคิ้วเลยอ่ะแล้วสวยมากๆจะมีคิ้วเลยได้เห็นอยู่ใกล้ๆจะบอกเลยพระมีคิ้ว
ใช่เห็นเลย เห็นเลยใช่ฮะ เนี่ย ทางมุมผมเนี่ยเห็นเลยฮะ
ใช่แล้วพระปลอมเนี่ยมันจะไม่ชัดแบบนี้
ครับบางทีอาจจะหายไปเลยอาจจะมน
มันจะ อาจจะ จะมวนหัวโตๆกลมๆแล้วก็เส้นของเศียรเนี่ยมันต้องพิ้วอ่ะคำว่าพิ้วเนี่ยผมอธิบายลำบากแบบ
ๆครับ ครับ
เห็นแล้วมันสะบัด
ความอ่อนไหว
เหมือนลากปากกา
ครับผมครับครับ
ใช่ใช่แล้วความคมของพระเนี่ยเวลาพระมันคมจะคมเสมอกันหมดเลย
ครับเท่ากัน
มันจะคมเสมอกันไม่มีอะไรไม่มีขาเด่นกว่า
ครับ
มือเด่นกว่าอกเด่นกว่าหัวเด่นกว่าเนี่ยโดยธรรมชาติพระมันธรรมชาติของของในการกดพักมาปุ๊บ
ครับ ครับ ครับเพราะเขาถูกกดมาจากแม่พิมพ์ต้นฉบับ
ใช่มันจะกดออกมาแล้วมันก็จะคมตัดคมขึ้นมาอย่างนี้เลยดูเห็นนะขอบด้านข้างมันก็ยังเห็นความคมอยู่เห็นปะ
ครับ ครับ
มันจะเห็นเส้นคมอยู่นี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 ่คือถ้ามันหนาหนาเตอะๆนะจบ
ครับ คาดการณ์ไว้ก่อนไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับอ่ะความหนาต้องประมาณเท่านี้นะคุณผู้ชม
แล้วส่วนมากที่เห็นพระเก๊บ่อยๆความหนาก็เท่านี้โดยธรรมชาติ
ครับ
อาจจะมีหนากว่านี้ได้
ครับแล้วแต่เพราะตอนนั้นทำมือ
แล้วแต่ใช่ทำมืออาจจะมีหนากว่านี้ก็ได้แต่ว่าความหนาโดยธรรมชาติดูจากด้านข้างเห็นมาแล้วว่ามันจะมีความคมเสมอ
ครับ ครับผม
แล้วก็สันที่เห็นตัดกับตัดเนี่ยมันจะเห็นไหมเป็นเส้นรายละเอียดนิดเดียว
ครับ ครับ
ของเก๊มันจะแบบหนาหนาหนา
ครับมาพูดกันถึงเรื่องของบรอนซ์บ้าง
บอลนี่บอลโดยธรรมชาติของหลวงปู่นี่บอลเนี่ย
ครับยังไงฮะ
ทำปลอมยากมาก
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่ามันเป็นบอลที่ผสมแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน
อ๋อ
สังเกตว่าพระแต่ละองค์เนี่ยดูแต่ละองค์ที่ไปเห็นแบบบอลจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลยมันจะเหมือนกันไม่ได้เลย
ครับ คืออย่าไปคิดว่าเก๊นะไม่ใช่คือเพราะเขาผสมมาหมดก็ผสมใหม่
ไม่ใช่ก็คือ ไปแบบนั้นผมว่าบอลที่นี่น่าจะเป็นบอลที่ทาบันวัด
ครับ อ๋อหน้าบัน
ทาพวกบันวัดอะไรมันจะเป็นบอลเกล็ดสีแล้วผสมกับน้ำมัน
ครับ อ่าฮะแล้วก็เอามาทา
แล้วก็ทาลงไปใช่ใช่
นะครับซึ่งช่างที่ผสมบอลก็อาจจะแตกต่างกันไปน้ำหนักมือไม่เท่ากัน
แต่ วันนี้อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งทำก็ได้
ครับ
วันนี้อาจไม่ใช่คนนี้ทำก็ได้อาจจะเป็นคนอื่นทำก็ได้ใช่ไหม
ครับ ครับ หรือแม้แต่คนเดินผสมเขาก็คือเขาไม่ได้ผสมตามสูตรใส่บอล 2ช้อนน้ำมัน5 ช้อน
ใช่ ไม่ใช่เดินเข้าไปบุญถาวรเอานี่2หยดอันนั้น3หยดแล้วก็เขย่าเขย่าไม่ใช่มัน
ครับผม อันนี้คือใช้ความรู้สึกใช้ฝีมือ
ใช่รีบมาดูเดี๋ยวพระทุกองค์ต้องไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันโอ้จริงนะ
ถ้าเหมือนกันองค์เหมือนกันเป๊ะนะรับรองต้องมีองค์หนึ่งเก๊
ต้องมีองค์ใดองค์หนึ่งปลอม ฮะ ครับผม
แล้วไอ้จุดเก๊มันจะมีให้ดูว่ามันนิดเดียวเองมันโอ้โหมันปลอมฝีมือคือทุกวันนี้ปลอมฝีมือไหม
ครับ ครับ ครับ
บล็อก2ยังไม่ฝีมือ
จุด
ฝีมือคือบล็อกแรก
จุดที่ห่างคือตรงไหนพี่จุดที่ห่างคือ
ความคมของพระบล็อก2เนี่ยเส้นรายละเอียดมันตื้นไง
อ๋อ ครับ
พอมันตื้นแล้วมันคมมันถึงปลอมยาก
คือหมายถึง อ๋อ
แต่ว่าถ้าพิมพ์ใหญ่ของบล็อกแรกเนี่ยมันจะปลอมง่ายเพราะว่ามันโตอ่ะใหญ่โตใหญ่โต
ครับผมแล้วบอลนะพี่เขาปลอมเหมือนไหม
ไม่มีทาง
ครับ
เนื้อรายละเอียดของบอลว่าคือเวลาทาใหม่ๆหรือทำไปมันจะมีกลิ่น
ความเก่ามันไม่ได้ ครับ
มันจะมีกลิ่นแล้วก็ใช่กลิ่นเคมีแล้วความแห้งของมันอ่ะมันจะไม่แห้งสนิท
กลิ่นเคมีอ่ะ ครับ
มันจะเหมือนแบบลื่นๆเมื่อนๆใช่เพราะเห็นเอาง่ายๆพระ
เปียก หนึบหนึบหนึบหนึกนุ่มอ่ะแบบหนึกนุ่มอ่ะ
คุณเหมือนเห็นคนทาสีบ้านใหม่ทาสีบ้านเก่าอ่ะ
ครับ
คนทาสีว่าเอ้ยบ้านไหนเพิ่งทาสีมา
ครับ
แต่บ้านนี้ทาสีมานานแล้วเฮ้ย ธรรมชาติของอายุพระ40 ปีเนี่ยมันจมเข้าไปในเนื้อหมดแล้ว
ครับ มันซึมไปแล้ว
มันไม่ลอยออกมาหรอกใช่มันซึมเข้าไปหมดแล้ว
ซึ่งอันนี้ก็คือดมก็คือพวกกลิ่นเคมีไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
แล้วแบบรุ่นมีไหมของปลอมยุคใหม่ๆที่มันฝีมือมากแบบไม่มีกลิ่นไม่มีไหม
ถ้าปลอมนะมันต้องปลอมเก่า
ครับ
ปลอมมาระดับเป็น10 ปีแล้วอ๋อ
อ๋อปลอมมานานแล้ว
ปลอมมานานแล้วแต่ถ้าปลอมระดับนั้นผมบอกเลยพิมพ์ยังไม่ได้เลย
ครับเพราะในยุคนั้นก็คือ
วิทยาศาสตร์ไม่มี
อ่าพิมพ์ไม่ได้พิมพ์ไม่ได้
วิทยาศาสตร์ยังไม่ถึงใช่เดี๋ยวนี้ใช้วิทยาศาสตร์หมดแล้วไง
แต่พออายุมันนานขึ้นปุ๊บบอลมันดันแห้ง่แต่ความคมชัดไม่ได้
ใช วิทยาศาสตร์ น่าความคมชัดไม่ได้เพราะวิทยาศาสตร์มันไม่ได้ไงตอนนี้
อ่า ครับผมฮะแต่ในยุคนี้คือความคมชัดอะไรได้แต่ว่าอายุบอลยังไม่ได้
เอาพี่บอลยังไม่ได้ใช่คือเวลาทาบอลนี่บอกเลยถ้าบอลเสมอเรียบไปหมดนะ
อ่า อ่าครับผมเพราะมันยังไม่ผ่านเวลา
ไม่น่าแท้
ครับ อืมอืมอืม
ความเสมอเรียบมันไม่แท้หรอกคือเพราะพวกนี้มันจะแบบ
คือมันประณีตไปมันจงใจไป
มันประณีตแบบว่าเฮ้ยมันทำไมเนียน
มันจงใจไปมันจงใจไป
ใช่แล้วก็รายละเอียดพระฟอร์มเต็ม 100% บัวจะยากมาก
ครับ ครับผมนึกออกเลยพี่กบคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาสร้างพระย้อนไปที่วัดนะท่านคงไม่ได้มานั่งแบบว่าคือก็
อืม
แล้วก็ไปเลยอ่ะ
แล้วก็ไม่ใช่วางวางเงี้ยวางใส่วางวางวาง
วางแบบเป็นปูแล้วก็
อันไหนแหว่งอันไหนไม่แหว่งอันไหนก็
ก็เติมกันไปว่ากันไป
ตัวใครตัวมันอ่ะ
ครับผม
เจอบางคนหยิบเหรียญขึ้นไปแบบเนี้ยว่าเหรียญเงี้ยบอกบางคนบอกโอ้โหถลกมาเป็นรอยจมูกรอยตามันเป็นอย่างนั้นโดยธรรมชาติอ่ะ
อืม ครับผม อืมอืมอืม ครับผมอ่ะ
ครับ
ต่อไปเราไปดูที่บล็อกอะไรต่อฮะ
นี่ดูที่บล็อกแรกพิมพ์เล็ก
ครับผมนี่เนี่ย
อย่างเนี้ยบล็อกแรกพิมพ์เล็ก
ขอองค์ที่ไม่มีกรอบได้ไหมพี่
ไม่มีกรอบ
คุณผู้ชมจะได้เห็นนะฮะขออนุญาตนำออกมาจากซองได้ไหมฮะ
นะฮะ ได้เลยได้เลย องค์เนี้ย 600,000นะ
บล็อกนี้ก็คือ เนี่ยแหละฮะ จะให้ผมเหรอพี่หรือว่าไง
เอาโอเคขอบคุณ
<laughs> นี่ฮะอ่ะ
เนี่ยพิมพ์เนี่ยพิมพ์เล็กของบล็อกแรกเนี่ยนะ
วิธีดู ครับ
ซึ่งถ้าพิมพ์เล็กบล็อกแรกเราก็ต้องเปรียบเทียบกับบล็อกสองพิมพ์เล็กแล้วเราจะมีพระเปรียบเทียบเห็นภาพว่าความใหญ่ความเล็กของพระมันต่างกันเนี่ยอย่างตัวพระเนี่ยมา
ครับผม จะได้เห็นภาพ ครับ อืมครับผม
อันนี้เป็นเนื้อดำของบล็อกสองนะ
ครับ
อันนี้เป็นเนื้อบล็อกแรกทาบอลซึ่งความชัดของพระต่างกัน
เนี่ย ครับผม
ถ้าดูใกล้ๆแล้วจะเห็นว่าพระของบล็อกแรกใหญ่กว่าลึกกว่า
ครับผมชัดกว่า
บัวใหญ่กว่าชัดกว่า
ครับ
นะชัดกว่าบัวชัดกว่าใหญ่กว่า
แล้วบล็อกสองเท่าที่ผมดูตอนนี้นะพี่เห็นเลยชัดๆเลยหนากว่า
หนากว่าใช่หนากว่าเพราะว่าแม่พิมพ์มันไม่รับการแก้ไข
ครับ อ๋อ
มันก็เหมือนบล็อกชาวบ้านอ่ะ
ครับผม
ใช่อันนี้ก็เป็นบล็อกทองเหลืองอันนี้หินมีโกน
ครับ อืม
อะไรอย่างนี้ถ้าพูดภาษาเซียนพระ
ครับ
บล็อกทองเหลืองหินมีโกนคือซึ่งบล็อกทองเหลืองน่ะมันก็เหมือนแม่พิมพ์เหล็กอ่ะมันจะทำได้คมมากส่วนมากแต่งทำได้คมมากใช่
ครับ อืมอืม ครับ คือหินมันก็แล้วยิ่งกดไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มสึกเริ่มอะไรไปความชัดความคมนะฮะ
ใช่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 
ครับวิธีพิจารณาก็เหมือนกับบล็อกสองหลัก
เหมือนกับบล็อกสองหลักคือความคมของพระเป็นหลัก
ๆครับ อืม
ซึ่งบล็อกแรกพิมพ์เล็กผมบอกเลยว่าเก๋ดีมาก
เนี่ยเหรอฮะ
เพราะอะไรเพราะพระมันใหญ่และถอดง่าย
อ๋อ
พิมพ์มันยิ่งใหญ่มาแล้วยิ่งถอดง่ายถอดยางขึ้นมาปุ๊บแล้วแต่งได้แต่พิมพ์ล็อกสองมันจะแต่งยาก
ครับผม อืม
พระมันจะแบบรายละเอียดที่ถ้าแกะมาจากยางมันจะตื้นไปหมดเลย
ครับผมครับสังเกตดูนะพี่เท่าที่ผมดูพระหลวงปู่ทิมมานะพี่ผงพายกุมารเนี่ยขุนแผนเนี่ยหลายต่อหลายครั้งคือจะเห็นอมเขียวๆอย่างเงี้ย
คือองค์เขียวที่เห็นก็คือบอลเนี่ยเวลาผสมเนี่ย
ครับ
มันจะ มีปฏิกิริยาทางเคมีทางวิทยาศาสตร์
อืมอืมครับ
ซึ่งเวลาทาไปที่พระเนี่ยถ้าพระเนี่ยผ่านการใช้โดนอากาศหรือโดนเหงื่อหรือโดนสัมผัสด้วยมือปฏิกิริยาเคมีมันจะทำปฏิกิริยากับของพวกนี้
อืม ครับ ครับ
แล้วมันจะทำให้สีบรอนเนี่ยเปลี่ยน
ครับเป็นก็คือแบบเหมือนอบสีเหมือนตะไคร่อะนะฮะ
มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปจนบางองค์เนี่ยดำปีเลย
อ๋อคือจากทองกลายเป็นเขียวเขียวแล้วจนดำเลยเนี่ยฮะ
บางองค์ยังเขียว จนดำใช่มันก็ดำไปเลย
ครับ
คือซึ่งอย่างนั้นอ่ะมันจะถูก
ครับผมเพราะว่า
ราคาพระจะถูกมันบอกเขาเรียกเสียสภาพ
อืม เสียสภาพเวลาไปส่งประกวดก็ไม่ได้ต้องรักษาสภาพเดิมไว้ให้มากที่สุด
ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่ไอ้สวยมากๆผมก็บอกว่าโอ้โหมันสวยจังวะ
ก็น่ากลัวอีกอืมอืม
คือถามว่าแต่งใหม่แต่งเก่าอันนั้นเราไม่ต้องดู
ครับ
เราดูผมดูว่าสวยไม่สวยดีกว่า
อืมอืม
อืมใช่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 
ครับผม นะฮะนี่
นี่ฮะเนี่ยอย่างเงี้ยซึ่งยันข้างหลังเนี่ยยังเป็นบล็อกแรกกับยันก็จะใหญ่
ครับ ครับ
ตัวสอนพยัญชนะก็จะชัดเจนหมดเลย
อืม
มันจะใหญ่อย่างเงี้ยมันจะไม่สวยอะมันจะตื้น
ครับ
มันจะตื้นมันจะเป็นเส้นเล็กๆใช่ไหมมันจะเส้นเล็กๆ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 มันจะไม่สวยซึ่งใช่แล้วจากการตัดขอบไม่พิมพ์มันก็อย่างที่ผมบอกอะ
โอ้ข้างหลังนี่นะข้างหลังนี่ ใช่ไม่สวยเลยนะ สู้บล็อกนี้ไม่ได้ ครับ
ความชัดของตัดขอบเนี่ยถ้าหนาๆเสียหมด
อืม ครับผม
มันจะเป็นริ้วๆบางๆเงาๆเส้นๆกันนั้นนะมันก็จะดูสวยงาม
ครับผมนะฮะเนี่ยดูมีเนื้อเกินมีอะไรเนี่ยมันคือเสน่ห์ของธรรมชาตินะฮะ
มันจะนิดๆหน่อยๆเสน่ห์มาคือไม่ใช่แบบว่าขึ้นมาเป็น
เป๊ะ
กำแพง
อืม
ไม่รอดหรอกผมบอกเลย
ครับผม
ไม่รอดโอกาสเก๊สูงแล้วก็ผมอยากจะบอกว่าในเล่นพระเนี่ย
ครับ
ต้องใจเย็นนิดนึง
อืมอย่าโลภ
อย่าเห็นเจ้าของถูก
อย่าโลภอย่าโลภ
อย่าพระ5-6 แสนบอกโอ้ยมีคน 250,000เอาไหมโอ้โหโอกาสตายมีสูง
ครับ อืม ครับผมอืม
โดนมานักแล้ว
ครับอ่ะมาพูดถึงเรื่องเนื้อหาบ้างนะครับที่พี่กบพูดไว้ในตอนต้นเลย
น่ะ
คือที่ชอบปู่ทิมเนี่ยคือหลงไหลผงพายกุมาร
ผงพายกุมารครับ
เป็นไงพี่เล่าหน่อย
ผงพายกุมารจากประวัติที่หลวงปู่
ครับ
ลูกศิษย์ที่ทำหนังสือก็บอกอธิบายว่าเกิดจาก
อืม
ผงพายกุมารของปู่เหมือนยาพิษ
ครับ
หยดลงไปนิดกระจายทั้งองค์
อืม
หลวงปู่เคยพูดถึงว่าตอนทำด้วยพุทธคุณเนี่ย พุทธเนี่ย มันช้าเอาพายเอาผีไปใส่ที่มันไว
ครับผมอ๋อ
มันเรียกได้ดั่งใจเรียกได้อย่างแต่ว่าของหลวงปู่เนี่ยทำ
ครับ
กระดูก ผงพายเนี่ยให้มันเป็นเทพ
ครับ อืมท่านก็มีวิชาตำรับตำราของท่าน
ไม่ใช่ ใช่เป็นเทพไม่ใช่เป็นผีแบบที่แบบว่าถ้าเป็นผีเราก็เรียกถึงกุมารทองอะไรเงี้ยซึ่งของพวกเนี้ย
ครับ อืมครับ อ่าครับ
บูชาให้ดีถึงจะเกิดคุณบ
ครับ
ูชาพลาด
ก็ไม่ดี
ไม่ดีบางคนบอกว่าเอากุมารทองไปเลี้ยงที่บ้านมีมาแย่ลูกมาแย่หลานมาเดินให้เห็นมาไม่ให้กินมาอะไรว่าเฮ้ย
ครับผมครับ ครับครับ อืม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 
มันน่ากลัว
มันอยู่ที่คนเลี้ยงด้วย
ใช่อย่าเล่นผมว่า
แต่ถ้าเป็นกุมารเทพก็คือว่า
ใช่
ครับมี
เสกเข้าไปโดยกำกับโดยพุทธกำกับโดยพุทธหมายถึงว่ากำกับโดยพระ
ครับผม
ใช่ยังไงพระพุทธเจ้าก็ยังอยู่เหนือกุมารทองเห็นไหม
ครับ ครับผม
อย่างพิมพ์เล็กคุณจะเห็นกุมารทองนอนอยู่ข้างล่าง
อืม ครับผม
พระพุทธก็คือพระพุทธเจ้า
ครับ
ยัง อยู่เบื้องใช่อยู่เหนือกว่าและท่านเสกให้เป็นเพราะว่า
อยู่เหนือ ครับ
พุทธคุณบอกว่าอะไรว่าเรียกได้ดังใจจริงๆบางคนนะแบบบางคนที่บอกว่ามีสัมผัสที่6หรือมีเซนส์เนี่ยบางคนเห็น
ครับ อืม ครับอาจจะสื่อได้สัมผัสได้
วุบวุบวุบวับวุบวุบแบบบางทีเอามารู้สึก
อ่า
มึนๆหน้ามืดหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ครับครับครับ
มันนี้ผมไม่รู้ว่าหลงตัวเองหรือว่าอะไรพวกนั้นนะ
เหมือนแบบ หรือว่าถือแล้วแบบว่ามีพลังสัมผัสได้ใจเต้นอะไรอย่างนี้
แบบผ่านได้ว่ารู้สึกวุบวุบอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าพระองค์นี้มันแรงทางหน้าไปแล้ว
ครับ อืมอืม ครับผม
คนที่ผมเคยถามแบบพระเก่งๆหลายอาจารย์พระที่กสิณ สมาธิดีๆบอกว่าพระหลวงปู่นี่เอาไปให้จับบอกได้เลยว่าแรงมาก
อืม มีพลัง
พลังแรงมากพลังแบบว่าแล้วก็พลังของท่านออกไปทางเมตตามหาเสน่ห์มหานิยม
อืม ครับผม
คือถ้าพระเก่งๆผมเชื่อนะว่ามีญาณตรงนั้นถึง
อืมครับผมสัมผัสได้รู้ได้
มีญาณตรงนั้นถึงเพราะถ้าพระพวกนี้จะกสิณสูงกว่าเราเยอะ
ครับผม นะครับอ่ะสังเกตที่องค์นี้องค์นี้จะเป็นองค์ที่เราจะเห็นเนื้อผงพายกุมารชัดเจนที่สุด
ใช่ไหม ใช่เนื้อผงไพกุมารแล้วก็เห็นมวลสารชัด
ครับ อืม เนี่ยจะเห็นเป็นแบบ
เป็นใบว่านผสม
อ๋อเป็นใบว่าน
เป็นใบว่านผสมเพราะคือหลวงปู่เนี่ยไม่ได้เอาแค่ผงพายมาท่านยังมีผง ปฐมังผงตีนี้สิงเหของท่านใช่ที่มีผสม
ครับผงพุทธคุณ ครับผม
แล้วก็มีว่านแบบว่านแล้วแต่มีใบว่านมีเกล็ดว่านมีเกสามีอะไรเงี้ยมาทำ
ว่านต่างๆครับ ที่ท่านอาจจะไปเก็บมาตอนไปธุดงค์หรืออะไรก็ตามแต่นะฮะ
ใช่ใช่ก็
นะครับ
ใช่แล้วก็มาผสมกันก็กลายบางองค์ก็มวลสารจัดเลยขึ้นมาโอ้โหเห็นเป็นใบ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 เห็นเกสาหลวงปู่ใช่เห็นเลยแต่บางองค์ก็
ครับ อืม เนี่ยเห็นเลยนะฮะเนี่ยเห็นเลย นะฮะ
เหมือนเห็นแต่เนื้อปูน
ครับผมแล้วแต่
มันก็เหมือน เราตักก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ครับ
มันตักมาบางองค์โหเนื้อเต็มจานเลยบางองค์นี่แบบน้ำมัน
คือสมัยก่อน ผมเชื่อว่ามวลสารก็คือใช้มือคนนี่แหละในการนวดผสม่
ใช แล้วก็ตักมันก็กดกดกดมันไม่ได้แบบว่า
นะฮะ ครับผม
ฉันจะใส่ลูกชิ้นเพิ่มอะไรไม่มี
อืม ครับ
คือทำปันแจกอ่ะมันสาระของท่านคือทำให้ลูกศิษย์ได้ใช้
อืมครับ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่
ไม่ได้ทำเพื่อค้าขายไม่ได้มาประณีตครับ
เป็นเรื่องที่ว่าใช้แล้วเกิดคุณเนื่องจากหลวงปู่ทิมท่านเนี่ย
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับผม
เป็นอย่างนี้ เก่งจริงเก่งจริงอึ้งเลยอ่ะ
นะฮะเนี่ยองค์นี้ก็เป็นขุนแผนที่เรียกได้ว่าเราเห็นชัดๆส่วนใหญ่จะเห็นเป็นแบบทาบอล
ใช่ ใช่ใช่ประธานบอกก็คือเป็นเนื้อเหลืองเขาเลยเป็นเนื้อเหลืองว่าแต่ทองแต่เนี่ยจะมีคราบแป้งแม่พิมพ์ติดทั้งองค์
นะครับ อืม ครับผม
คือเวลา จะกดแม่พิมพ์ก็ต้องทาแป้งระบายโรยแป้งก่อนเพื่อไม่ให้มันติดใช่ไม่ติดครับผม
โรยแป้งก่อน เวลายกขึ้นมาจะได้ไม่ติด นะครับครับอ่ะพี่กบครับวันนี้ได้ความรู้ไปมากมายเลยทีเดียวนะครับปิดท้ายพี่กบฝากถึงคุณผู้ชมที่สนใจปู่ทิมนะครับอยากจะมาศึกษาอยากจะมาเก็บสะสมเชิญครับพี่
จ้า ครับก็หลวงปู่ทิมก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ตอนนี้ผมบอกว่าหนึ่งไม่เป็นสองรองใครในประเทศไทยนะครับแล้วก็หนึ่งราคาก็ดีแพงแต่ว่าความว่าแพงมันก็มีแง่มุมคือมันก็มีมุมมืดคือมันอาจจะมีเก๊เยอะ นะครับผมบอกเลยว่าการเช่าวัตถุมงคลหรือการเล่นวัตถุมงคลไม่ว่าหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่ เช่าในที่ที่สมควรจะเช่า อย่างศูนย์พระเครื่องอย่างศูนย์พระเครื่องมรดกไทยของคุณพยัคฆ์คำพันธ์อย่างเงี้ยเป็นมาตรฐานนะครับบอกไว้เลยว่าถ้าเช่าพระจากที่นี่
ครับ
แล้วพระมีปัญหา ตรวจสอบหรือตัดสินกันว่าแท้เก๊ได้
อืม
สามารถมาคืนที่ร้านที่ขาย
ครับ
อย่างเงี้ยซื้อจากผมไปที่ร้านผมก็มาคืนที่ร้านผมคืน 100% ถ้ามันไม่มีปัญหาผมบอกเลยว่าผมภูมิใจที่สุดเพราะว่ามีป๋ามีสมาคมคอยรองรับ
อืม ครับ ครับ
คือมันก็เหมือนกับเราเป็นผู้น้อยอาศัยบ้านใหญ่อยู่
ครับ
นะครับแล้วก็ขอบคุณที่ป๋าให้การต้อนรับ
อืม
น้องๆหลานๆอย่างดีนะครับผมก็ถ้าซื้อพระอาจจะไม่ต้องซื้อผมก็ได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทุกหลวงพ่ออยู่บนนี้
ครับทุกร้าน
ชั้น 2ชั้น3ยินดีต้อนรับทุกท่านมาตรฐานทุกท่านนะครับ
มาตรฐานเดียวกัน ครับ
คือแต่ว่า ในนี้ซื้อที่นี่ไม่มีพระวัดใจ
ครับผม
ต้อง 100% ครับซื้อเงินคุณแท้ต้องได้พระแท้พุทธคุณต้องอยู่กับคุณ
ครับผม ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่กบมากๆครับที่มาแนะนำนะครับหลวงปู่ทิมให้คุณผู้ชมได้ความรู้ได้รู้จักมากยิ่งขึ้นขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ายังมีร้านที่น่าสนใจรออยู่ครับพักสักครู่เดียว
พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา